จะเป็นยังไงไปเจอกัน เริ่มต้นมาที่ผมเลเวล 630 นะครับ เพราะว่าผมไม่มีอะไรทำเลยได้มาตัดคลิปต่อคลิป ตัดต่อคลิปที่เกี่ยวกับ Blox Fruits กันกับ ตอนนี้ผมใช้ผลแสงอะผมเคยสร้างไป EP 1อะแต่ว่ามันหายเลยได้มาสร้าง EP ใหม่ เป็นการค่าหัว200 ล้านเหรอ ของเรา 40โอ้ยจิต วันนี้ผมไม่อยากพูดมากเพราะว่าปกติผมเป็นคนขี้เกียจพูดเยอะ เพราะฉะนั้น โอ้ มาตาลีเยอะ เมื่อไหร่คนสร้างจะกับแกงแอบ ไอ้เย้ เออ อยากสุ่มผล โอ้ตีไม่โดนเลย ปะ เด้อ เอา เออ วันนี้อาจจะมีเสียงพ่อด้วยเพราะว่าผมยังเป็นเด็กแต่ว่าตัดต่อคลิปเป็นละ เป็นเด็กแต่ก็ตัดเป็นนะครับ ถ้าผมเวล 42 เดี๋ยวจะตัดกลับมาครับ เพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนี้ โอเคตัดมาอีกครั้งตอนนี้ผมก็เลเวล642 เรียบร้อย แต่ว่ามันเกิดมาอีกหนึ่งเลเวล แต่ผมจะไปสุ่มผลถ้าเงินผมพอผมก็สุ่ม แต่ถ้าไม่พอก็ไม่สุ่ม จะซื้อเรือทำไมในเมื่อมีผลบินได้ ตั้งแต่ เงินพอ ช่างแม่งไปละ <sighs> ไปมันมารีวงรีวอร์ดวะ เออยอยับไปเถอะ Yes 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 เฮ้เกาะทะเลทรายเกาะแรก เดี๋ยวเกาะกลางล่ะ เกาะกลาง ไหนๆก็ไหนๆแล้วแวะดูสักหน่อยมีผลอะไรขายไหม ผลที่น่าสนใจ เวลาคนขายผลนี่ขายแพงแต่สุ่มผลนี่ไม่ค่อยแพง ไผ่มันอะไรอ่ะ ผลขวานผลแสงที่เราขายมี ผลย่างเหรอ ไม่ต้องดอกมีอยู่แล้ว โอเค มีแค่นี้ ผมจะใช้สูตรทุกคนอยู่เงียบๆนะครับ อยู่เงียบๆ อยู่เงียบๆ ค่อยๆไป อยู่เงียบๆเอาไว้ อุ้ย เกือบ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป อะไรไม่ต้องมาตีดอก เอา กูทำยังผิดฮะ อะ เหี้ย ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ถึงตายแล้วก็ตาม แต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แชงคุดเกิด ไปตีแชงคุดด้วยดีกว่า อยู่เงียบๆ อึ๊บ ซุ่ม จ้าอี อี เจ้ ผลยาง เสียดายอ่ะ แต่เป็นผมที่ผมชอบด้วย ไม่เป็นไร ในฐานะโจรสลัด ท่านผู้ชมคิดที่ผมเห็น มา หมัดปืนกลเจ็ตสลิงยางยืดมาละ damage 3,000 เลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เกมแหลก แชงคูนหัวจมดิน ขอบคุณค่ะ ผมไม่โลเกีย กูจะชิปไหมเนี่ย โอ้โห ห้องจียากได้ดู ทำเลยก็ได้ โอ้ เจ็บหัวใจ เพื่อไม่เป็นการประหยัดเวลา ถ้าผมเวล 48 ผมจะกลับมา เพราะฉะนั้นเป็นการประหยัดเวลา ดีดนิ้ว ปิ้ง ทุกคน ผมทนไม่ได้ ผลควันฟาร์มดี เพราะฉะนั้น ผมมีผลยาในตัว ไม่ต้องเสียดาย แต่มีคนมาแย่งฟาร์ม เพราะฉะนั้น ถ้าผมเควสเสร็จ ผมก็จะย้ายเซิร์ฟ เพื่อไม่เป็นการประหยัดเวลา ตัดคลิปต่อ มา ตอนนี้ผมก็เวล 648 เป็นที่เรียบร้อยละ โอ้ ฟาร์มโคตรนานเลย ถ้าผมไม่ตัดคลิปต้องฟาร์มยาวนานแน่นอน น่าจะ 10 นาที 100 นาทีก็ได้ ตอนนี้ผมน่ะ เออ ใช่ ใช่ ได้เวลาปิดคลิปแล้ว เพราะว่าผมไม่มีเวลาเพียงพออยู่ต่อแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย